เปิดม่านบังแดด
เฮ้ยเย็นเลย
เฮ้ย
เฮ้ย สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พอดีว่ามีคนรู้จักเขาออกรถมาใหม่นะแล้วเผอิญว่ามันเป็นรถรุ่นที่วันนี้เป็นกระแสแล้วก็หลายๆคนสนใจเดี๋ยวไปดูกันว่าเขาออกรถรุ่นอะไรมาไป โอ้โห โอ้โห
เออเอออันนี้คือรถเก๋งครับ
รถเก๋ง
รถเก๋ง
อันนี้
รถไฟฟ้า
ไฟฟ้าเออสวยนะ นี่ยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
อันนี้ยี่ห้อ บี วาย ดี ครับ
บี วาย ดี เหรอ
อ่า
นี่คือเพิ่งออกมาเลยนะ
เพิ่งออกมา
เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์
รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวขอเดินเดินเดินดูรอบหน่อยได้ไหมเฮ้ยไฟเขาก็แบบออกเป็นยุโรปยุโรปนิดๆนะ
ไม่มี อ่ายุโรปมีความแบบไฮบริดไฮบริดอ่า
มีแบบ daylight เออมี daylight มีสีฟ้าฟ้าโทนสีฟ้าหน่อ่ย
ใช
เฮ้ยดีไซน์กับการประกอบนี่ถือว่าพี่ว่าโอเคนะโอเคเลยนะ
เนียนนะเนียนนะ
ไม่ก๋องแก๋งไม่อะไรเหมือนบางทีรถจีนอะไรอย่างเงี้ยนะแต่จริงๆอันเนี้ยเป็นรถที่พี่ว่าการประกอบเส้นสายต่างๆมันดีพอสมควรเลยแหละ
อ่า อ่าอ่า ใช่ใช่ใช่ สวยไหมสวยไหม
สวยสวยสวยไฟท้ายสวยเนาะ
อ่าเดี๋ยวไม่เงาอ่า
โอ้ ไฟท้ายดีไซน์เฉียบมาก
เฉียบเฉียว
เฉียวเลยเฉียวเลย ไหนลองเปิดท้ายได้ไหม
ได้ได้ได้
อ่า
เย็นเลย
เฮ้ยเปิดมาดีไซน์นี่นี่ออกไปทางยุโรปด้วยนะพี่ว่า
ใช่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 
เนาะ เนี่ยมีปุ่มเปิดฝาท้ายกับปุ่มล็อก
ล็อกใช่
เหมือนรถ เหมือนรถยุโรป
รถยุโรป
เออเหมือนรถยุโรปนะสวยใช้ได้แหละ
อ่า โอเคเลย
เออ น่าซื้อใช้น่าซื้อใช้ไปดูข้างในกันป่ะ
อ่ามา
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยดีเลยว่ะ เฮ้ยดีไซน์บอกว่า นี่มันออกไปทางแบบยานอวกาศนะ
เป็นไง เออเขาดีไซน์งานออกมาเพื่อให้รู้สึกว่าเหมือน กล้ามเนื้ออันนี้คือพวกแบบเวท
หมายถึงกล้ามเนื้อคนอ่ะ
กล้ามเนื้อคนที่ออกกำลังกายอ่าและนี่เป็นเหมือนแบบพวก
อ๋อเหรอ เนี่ย
แท่นเหล็กเวทที่เราวาง
เหรอเฮ้ย
อ่า เนี่ยเห็นไหมเป็นเหมือนแบบด้ามจับแบบพวกแบบ
เฮ้ย เอ้ยเออสวยว่ะเอ้ยถึงเอ้ยกดเข้าไปมันนุ่มๆนะเฮ้ยเออใช้ได้ใช้ได้
นุ่มๆนุ่มๆมัน ความรู้สึกมันนุ่ม
เอออุ้ยวัสดุที่ใช้นะเส้นสายต่างๆเขาดีไซน์มาดีพอสมควรเลย
ดีเลยดีเลย
เนาะ นี่นี่โอ้โหใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
อ่านี่ผมเอา iPad มาติดเลยนะ
จริงว่านี่เอามาติดเองปะเนี่ย
เปล่าเปล่าของเขา
เหรอ
ของเขามีมาใหญ่อย่างนี้เลยแม
อ๋อเหรอโห่อะไรเต็มไปหมดเลยนะ
อ่าเป็นไงเนี่ยขอโชว์หน่อยไอ้เหี้ยนะ
เฮ้ย
เป็นไงล่ะ
เฮ้ยหมุนได้ด้วยเหรอ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เฮ้ยขออีกที
ไอ้เหี้ยนะ เป็นไงล่ะไม่ทำเหี้ยอะไรวันหนึ่งเล่นแค่นี้ เป็นไงเป็นไง
เฮ้ยนี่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 อะไรวะเนี่ย
มีลำโพง
เฮ้ย
เขามีลำโพงลำโพงเขาไม่มีมาซ่อนเหมือนแบบ
ลำโพงเหรอแล้วแล้วเนี่ยข้างบนนี้อะไร
ข้างหลังนะอ่า ที่เปิด เปิดประตู
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ขอคารวะคนดีไซน์ได้ปะ
เอ อ
คือเอาเอาที่เปิดประตูมารวมอยู่กับลำโพงได้อ่ะ
ใช่ใช่
เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ชอบซื้อเลย
เนาะสวยนะสวยนะ
เอาเฉพาะอันนี้ได้ไหมเดี๋ยวไปติดรถ
แหมเราก็
เฮ้ยสวยสวยพี่พี่พี่ว่าวันนี้พอนั่งแล้วเนี่ยมันมีความรู้สึกเหมือนมานั่งแบบมัสแตงนิดๆนะ
ใช่ อ่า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 
มีความแบบกล้ามเนื้อ muscle muscle หน่อยแล้วก็ดีไซน์ดูแบบโหดๆนิดนึงอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่าครับ อืมอืม
อืม ร้อยเจ็ดสิบแปดไม่อึดอัดนะนั่งสบายใช้ได้อยู่เลยนะเนี่ยเนี่ยลองปรับเบาะให้เป็นตำแหน่งที่เรานั่งจริงเนาะ
เบาะมันจะเบาะมันจะเหมือนมีความเป็น Recaro เหมือนกันนะพี่
อ่าใช่มันดูแบบว่าอบอบตัว
เราสายรถซิ่งอะนะมันจะเออโอบตัว
ก็ดูใช้ได้อยู่นะเออนี่เบาะไฟฟ้านะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหม
ใช่ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
อืม คอนโซลอยู่ตรงไหนตรงนี้
คอนโซลตัวนี้หมดไล่ฝ้าปรับโหมดของการขับขี่ทุกอย่างอยู่ตรงนี้หมดเลย
อืม นี่อันนี้ไออะไรนะโตเกียวหรืออะไร
เกียร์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 แม่
อ๋อเกียร์ กำลังหิว
แบตผมหมดผมไม่กลัวนะครับผมวางนะครับ
ฮะ เฮ้ย เฮ้ยถามจริง
วางเสร็จใช่ผมวางเสร็จขึ้นชาร์จเลยนะครับ
ขอลองได้ไหมขอลองได้ไหมว่าของพี่พี่ก็
ได้ได้ได้
iPhone แต่รุ่นเก่าหน่อย เดี๋ยวลองนะ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ซื้อคันนี้เลยได้ป่ะ
เฮ้ยไม่ผมแค่เพื่อตัวถังแค่
เฮ้ยงั้นพี่เอาเฉพาะตรงนี้
แหมเราก็จะรื้อรถอย่างเดียวเลยพวงมาลัยเฮ้ยพวงมาลัย
ออกไปทางมัสแตงจริงนะพี่รู้สึกอย่างนั้นนะ
ใช่พวงมาลัยมันจับถนัดมือมากเลยนะพี่
ออกไปทางแบบสปอร์ตสปอร์ตแล้วก็เป็นแบบสไตล์อเมริกันนิดด้วยแหละ
อ่าใช่ผมเนี่ยผมขออวดหน่อยดีกว่า
อ่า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 
มันมันใช้ภาษาเสียงได้นะฟังเสียงเราด้วยเลยนะ
มันคุยกับเรารู้เรื่อง
แล้วก็พูดรู้เรื่องเลยอ่าเดี๋ยวผมเปิดนี่ดู
เหรอเฮ้ย เปิดอะไรอ่ะ
เปิดสลูป
อ่าลองลองดิ
ให้ บี วาย ดี เปิดม่านบังแดด
เฮ้ยเย็นเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นคนอื่นปิดได้ไหม
อ่า ได้
ให้ บี วาย ดี
อ่า
ปิดม่านบังแดด
ไอ้เหี้ยเด้อไม่จำเป็นต้องเป็นกูก็ได้เออ
ฟังก์ชันที่ให้มากับดีไซน์เนี่ยพี่ว่าแม่งตอบโจทย์สมัยใหม่คนสมัยใหม่มากเลยแต่วันนี้พี่ว่าเพื่อนๆนะสงสัยแล้วล่ะว่าใช้รถไฟฟ้าเนี่ยมันมีเรื่องวิธีการใช้งานยังไงหรือว่าประหยัดเท่าไหร่กันแน่อะไรเงี้ย
อ่า อืม อืมอืมก็
เดี๋ยวเราลอง
มาคุยกันลองขับ
เออคุยกัน
ผมพาลองขับแล้วก็มาคุยกันในรถ
แล้ว มางั้นเดี๋ยวไปลองเทสดู
มาไปเลยครับ
มา
อ่างั้นเรามาเริ่มเทสกันเลยดีกว่า
ไป ลองดู
ว่าสมรรถนะของมันเป็นยังไง
เออมันจะแรงอย่างที่ว่าจริงป่ะ
เซิร์ฟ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 
หงายเลยหงายหลัง แต่อยากรู้ว่าเอาประหยัดเท่าไหร่วันนี้เออ
อ่าประหยัด ถามว่าความประหยัดมันคือไงคือเขาเรียกว่าถ้าชาร์จที่บ้านเนี่ยไฟเขาเรียกว่าสาย
อืม
เอ ซี มันจะมี
เอ
เอ ซี กับ ดี ซี
ไอที่มันเป็นวงเมชั่นอะนะ
จีตาจีจีตาจีจีนี่มัน เอ ซี ดี ซี ไม่ใช่นี่มัน เอ ซี สายชาร์จ อ่า
เออ
มันจะเขาเรียกว่าชาร์จไฟได้ไวกว่า
อ่า
ตัวเอ ซี เขาเรียกว่า ดี ซี
อืม
อ่าอันเนี้ย
แล้วแปลว่าสมมติวันนี้เราจะชาร์จเราจะซื้อรถคันนี้
อ่า
เออเราต้องไปบอกการไฟฟ้าให้มาดูหม้อหม้อแปลงเราด้วยใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่เพราะเขาบอกว่า ถ้าอยากจะชาร์จไวแบบ ดี ซี
อืม
เราต้องใช้ไฟที่ สามสิบทับร้อยหม้อที่เป็น สามสิบทับร้อย
แต่เป็นไฟบ้านนี่แหละแต่เป็นหม้อขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นอ๋อ
ไฟบ้าน ใช่ขนาดใหญ่ขึ้น และทางศูนย์ก็จะมาติดตั้งให้เราเลย
อ๋อก็แต่แต่ขอการไฟฟ้าคงไม่ยุ่งยากเนาะขอได้ปกติเนาะ
ไม่ยุ่งยากเดี๋ยวนี้ง่ายแล้วเดี๋ยวนี้ง่ายแล้ว
อ่าอ่าอ่าโอเค
อ่าแต่ถ้าสมมติเราไม่ขอเราเสียบไฟปลั๊กบ้านได้เลย เอ ซีธรรมดาเลยอ่า
ได้เหมือนกันแต่อาจจะแบบใช้เวลาหน่อย
ใช้เวลาก็อย่างเช่นอ่ะตอนคืน
อ่า
เจ็ดชั่วโมงหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมืงก็ชาร์จไปเลยก็เต็มเลยตื่นเช้ามาก็เต็มพอดีค่าไฟดีกว่า
อ ม อืม เออ
เขาคิดเป็น ศูนย์จุดแปด บาทต่อกิโลวัตต์
ถ้าใช้ถ้าหมายถึงถ้าใช้ในบ้านอะนะ
ถ้าใช้ในบ้าน
อ่าเสียบไฟบ้าน
เสียบไฟบ้านเนี่ย
ค่าไฟคำนวณออกมาเรียบร้อยแล้ว
อ่า
ศูนย์จุดแปด บาทต่อกิโลวัตต์แล้วชาร์จเต็มหนึ่งครั้งใช้ประมาณกี่กิโลวัตต์เนี่ย
ใช่กิโลวัตต์ อ่าสี่ร้อยแปดสิบ
สี่ร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์คูณจุดศูนย์จุดแปดก็ประมาณสักสี่ร้อยบาท
อ่า ใช่
หมายถึงเติมเต็มหนึ่งครั้งวิ่งได้กี่โลเนี่ย
ใช่ สี่ร้อยแปดสิบโล
เฮ้ย วิ่งได้สี่ร้อยกว่าโล
อ่า เออ
เท่ากับโลนึงอ่ะไม่ประมาณบาทนึงไม่ถึงเนาะ
ใช่
โอ้ประหยัดมากนะ
ประหยัดมาก
เพราะถ้าวันนี้ถ้าเทียบเป็นเติมน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าพี่ว่ารถไซส์นี้ก็ถังสักประมาณหกสิบลิตร
อ่า
เติมลิตรละประมาณสี่สิบบาท
ใช่
ก็ต้องมี สองพัน กว่า
โอ้โหเป็นไงต่างกันเยอะปะล่ะ
ใช่ป่ะ
ถ้าลองคิดเป็นเดือนอาจจะเป็นเดือน
โอ้เยอะนะเยอะนะสมมติว่าวันนึงเราเติมสักอาทิตย์ละอาทิตย์ละรอบแล้วกันไม่ต้องเยอะมาก
อ่า อ่า
ก็ค่าน้ำมัน แปดพัน
แปดพัน
ไอ้นี่เอ่อรอบละสี่ร้อย
อันนี้ก็ สี่ร้อยสี่
ก็แค่เดือนละพันหก
พันหก
โอ้
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เฮ้ย เฮ้ยประหยัดประหยัดเยอะนะ
อ่ะเฮ้อโคตรประหยัดเลยพี่มันแบบยุคเรามันเปลี่ยนไปแล้ว
จริงป่ะ เฮ้ยน่าใช้นะน่าใช้นะ
เออน้ำมันเขาใช้แค่น้ำมันจิ้งเหลน
ไอการบำรุงรักษามันอ่ะ
อ่า
มันต่างจากรถน้ำมันไหม
เขามันจะคล้ายๆกันแต่บางอย่างก็ลดทอนแต่ไม่มีเหมือนน้ำมัน
อืม เช่น
อ่า
น้ำมันเครื่องไม่มีไหม
อ่าไม่มี
เพราะมันไม่มีเครื่องเหรอ
ใช่มันมีมันเป็นเขาเรียกว่า
มอเตอร์
แบตไฟฟ้าเออมอเตอร์ไฟฟ้าเออมอเตอร์ไฟฟ้า
อ๋อก็คือไม่มีเครื่องยนต์
ไม่มีเครื่องยนต์
ก็เลยไม่มีน้ำมันเครื่อง
ใช่แต่ยังมีน้ำมันเกียร์อยู่นะ
มีใช่ไหม
ยังมีน้ำมันเกียร์อยู่
อ๋อน้ำมันเกียร์เพราะว่ามันมันมีใช้เกียร์ด้วย
ใช่
เออเกียร์ทดรอบอะไรพวกนี้เนาะ
ใช่ครับใช่ครับน้ำมันเบรกยังมีอยู่อ่า
น้ำมันเบรก อืมอืม อืมแล้วเราพวกน้ำอะไรน้ำระ
ก็เติมตอนนี้ก็ต้องเติมเติมหม้อน้ำเติมแบบเรียกว่า
น้ำอ๋อยังมีพวกระบายความร้อนอยู่
ใช่ครับ
โอ้แต่ไม่มีน้ำมันเครื่องนี่ก็ประหยัดไปเยอะนะ
ไม่มีนะ ใช่แล้วก็ข้อดีอย่างผมเนี่ยผมซื้อมาแบรนด์เนี้ย บี วายดี
อืมอืม
เนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งคือเขามี warranty แปดปีเลย
เฮ้ย
อ่าฮะแปดปีนี่คือซ่อมฟรีทุกอย่างนะครับ
ถามจริง เฮ้ยเหรอ
แปดปีเลยเออพี่เข้าศูนย์ไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องพกเงินไปเลย
จะ ซ่อมฟรีคืออะไรก็ได้ที่มันอยู่ในรถนี่เสีย
ใช่แปดปี
เหรอ
ดูแลฟรีหมดทุกอย่าง
ที่เขาพูดกันเรื่องประเด็นเรื่องไอ้แบตมันจะเสื่อมไหมวารันตียังไงอะไรตรงนี้
อืม ต้องพูดนี้ก่อนว่า บี วาย ดี อ่ะเขาดังเรื่องแบต
เออ
เขาเทสลาต้องมาซื้อแบตที่บริษัทเขาเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาดีๆนะจริงใช่ป่ะ
นี่เรื่องจริงนี่เรื่องจริงอ่าก็คือแบรนด์
เฮ้ย อ่ะ
บี วาย ดี เขาดังเรื่องการทำแบตเตอรี่
อ่า
อ่าที่แบบทนเก็บได้นานใช้ได้จริงอะไรเนี้ยก็คือแบรนด์เขาดังเรื่องนี้เลยแล้วก็เป็น
อื ม
บี วาย ดี แบรนด์เขาดังที่จีนมาก ในสายรถไฟฟ้า
อืม ใช่ไหม
อ่า
แต่พี่ว่าวันนี้พอมาลองนั่งดูนะดูพวกงานเนี่ยเส้นสายของเบาะคอนโซลต่างๆเนี่ย
อืม
มันไม่ก้องแก๊งนะ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยพี่ลองดูเดี๋ยวเวลาผมขับเห็นไหมมันมีเส้นขีดแดงคือคุณแถ
อะไรอ่ะ
ออกนอกกรอบ
แถ อ๋อแถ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 
มันจะกระตุกไปเลย จิกจิกจะปะจิกจิกจะ
แถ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  คนละแถ ที่พี่ดูมาคร่าวๆเนี่ยนะ
อ่า
มันก็เขาเรียกว่าไม่ไม่ไม่เหมือนที่คิดทีแรกเราคิดเฮ้ยรถจีนมันจะแบบเอาตรงๆนะแม่งจะกล่องแก่งไหมวะ
อ่า อ่า ใช่ใช่ใช่
แต่ดูจากวัสดุวัสดุอะไรนะ
ผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกันใช่ใช่ใช่
มันดีพอสมควรเลยนะศูนย์เยอะไหมวันนี้
เยอะมากตอนนี้บี
เหรอ
วาย ดี ศูนย์เยอะมาก
เหรอ
ใช่ศูนย์เยอะแล้วก็อ่ะผมต้องต้องพูดนี้ก่อนแนะนำอีกเรื่องหนึ่งด้วยอย่างเช่นวันนี้ผมซื้อ บี วาย ดี มาผมไปขับไปต่างจังหวัดเนี่ย
เออ เออ
เดี๋ยวเราต้องเขาเรียกอะไรอย่างเช่นเราเราเราชาร์จเต็มแล้วล่ะสี่ร้อยแปดสิบกิโลเนี่ย
จะจะชาร์จแบตอ่ะ
มาชาร์จแบตเราก็ต้องวางแผน
เออ
วางแผนว่าเฮ้ยเราจะไปจังหวัดนี้จะมีจุดไหนชาร์จบ้างถามว่ามันพอไหมชลบุรีอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ เออ
ระยองระยองมันพอแต่ตอนกลับเนี่ยเราต้องวางแผนว่าเฮ้ย
อ๋อ
เราจะไปชาร์จที่ไหนมันมีแอปเลยนะพี่
เหรอ
อ่า อี วี Plus
อี วี Station อะไรนะ
เอ่ออี วี Station Plus
อ่าก็คือเป็นแอปสำหรับ
ชาร์จแบตใช่
ชาร์จแบต นอกพื้นที่นอกนอกบ้านเรา
นอกพื้นที่ ใช่อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่า อี วี Station Plus เนี่ยอันนี้เป็นของปตท
ก็แปลว่าสมมติวันนี้พี่ไฟฟ้าจะหมดแล้วพี่ขับไปถึงปั๊มพี่เสียบเลย
เสียแบบนั้นไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้คุณต้องวางแผนล่วงหน้าที่ผมบอกคือหนึ่ง เขาจะใช้เป็นแอปที่เรียกว่าจองคิวเช่นวันนี้ราคาในการจองคิวในการชาร์จก็ไม่เหมือนกันด้วยนะ
อืม เหรอ
ถ้าเป็นช่วงเก้าโมงเนี้ย
เออ
ราคาจะอยู่ประมาณ ห้าจุดห้า บาท
ต่อ
ต่อกิโลวัตต์ใช่แต่ถ้าหลังเก้าโมงแล้วจะเป็นเก้าบาท
กิโลวัตต์ อ่า โอ้ก็ช่วงพีคอะไรอย่างนี้
อ่า ช่วงพีคใช่แล้วก็
เก้าบาทต่อกิโลวัตต์
เราก็ต้องจองคิวเช่นเขาจะให้แบบ จองคิวเลยว่าเราจะเข้าชาร์จเวลานี้เวลานี้เป็นตู้นี้รหัสนี้เราไปถึงแล้วสแกน
อ่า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  อืม แล้วถ้าเกิดไปสายอ่ะ
เรียบร้อยโดนปรับ
ก็คือ ปรับเลยเหรอ
โดนปรับก็คือคุณก็ต้องต้องต้องจองชาร์จใหม่เลยนะ
อ่า
เพราะคือเขาเรียกว่าแอปนี้มันต้อง co กับลิงก์กับบัตรเครดิต
อ๋อ
อ่าอย่างเช่นนะค่าจองอ่ะเขาต้องเสียก็เลยสี่สิบบาทค่าจอง
อ่าอ่าอ่าอาอ๋อ
ติด โดยโดยโดยที่เขาเรียกว่าเวลาสมมติถ้าคุณไม่ไปชาร์จ
อืม
เขาจะหักเงินสี่สิบบาทนั้นไปเลย
หักไปเลย
หักไปเลย
อ๋อก็คือจองได้แต่จองมั่วๆไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ สมมติอ่ะสมมติพี่ไปถึงปุ๊บมีคิวเขาจองอยู่ก็ต้องรอให้คิวเขาหมดก่อน
นะ ต้องรอต้องรอก่อนรอจนถึงระยะเวลาที่เราของเราจองคิวเช่นเราจองไว้เก้าโมงครึ่งเราก็ต้องได้เก้าโมงครึ่ง
อ๋อ อ่า อ่า แล้วไปสายไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ได้ไม่ได้
เหรออันนี้น่าจะเป็นข้อกังวลของผู้ใช้เนาะ
ใช่ใช่เขาเรียกว่าต้องวางแผนนิดนึงดีกว่า
ว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ย ถ้าสมมติประชากรรถไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นน่ะ
หัวนี้จริงเลยพี่
นะเรื่องนี้อาจจะต้องแบบผู้ใหญ่ที่รับผิดชอบเรื่องนี้อาจจะต้องเข้ามาช่วยดูแลเรานิดนึงนะ
จริง เออผมไม่รู้
คนละผู้ใหญ่นะ
อ๋ออ๋อคนละผู้ใหญ่
เฮ้ยนี่เราเข้าถนนโล่งแล้วใช่ป่ะ
อ่าฮะ
พี่อยากรู้อะว่า มันมันแรงแค่ไหนอะ
อยากรู้เหรอ่ะ
เออแบบศูนย์ถึงร้อยหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราลองดูได้ป่ะ
เฮ้ยพี่ นี่นะปรับโหมดตรงนี้
อืม โอ้โหเฮ้ย โอ้โห
มันแรงมากนะครับ
โอ้ใช้ได้ใช้ได้
เป็นไงอะเป็นไงอะ
เฮ้ย โอ้
เย้โน
โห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 
เย้โน
ร้อยร้อยห้าสิบภายในแบบว่าไม่กี่วินาทีนะ
เออ
แล้วก็ โอ้
ดูยังไง
เฮ้ยใช้ได้เลยใช้ได้แรงอัตราเร่งดีมาก
เป็นไง โอ้โห โอ้โห
กูจะอ้วกแล้วเมย์
เป็นไง
ถือว่า
เยี่ยมมากนะพี่
ถือว่ามันมันแรงแล้วมันเงียบ เออพี่ว่า feeling ดี
ถือว่าถือว่าโอเคไหมโอเค
feeling ดีมาก feeling ดี
feeling ดีนะ ผมชอบมากนะมันคล่องตัวมากเลยนะพี่มันเป็นรถไฟฟ้าที่แบบคล่องตัว
อืม อืม โอ้ยแล้วก็แรงแล้วก็ประหยัดด้วย
ใช่ประหยัดด้วย
เรื่องการดูแลรักษาก็ประหยัด
ใช่
ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งเอ่อเรื่องประกันภัย
อ่า อ่า
ที่ถามอย่างนี้ สมมติว่าเราเราซื้ออ่ะ
อืม
แล้วเขามีแบบประกันชั้นหนึ่งมาให้ไอ้พวกนี้มันครอบคลุมเรื่องแบตเตอรี่บ้างไหม
ครอบคลุมเลยครอบคลุมเลยคือ
ครอบครอบคุยเลย
ครอบคลุมเลยช่วงนี้นอนน้อยมากเลยบอกเลยว่าลิ้นก็จะแพนไปนิดนึงอ๋อผมยอมผมถ่องอ่ะผมจริงๆผมเป็นคอฝรั่ง
ก็น้อยก็ไม่ไม่เป็นไรนะครับผม เป็น เป็นประเทศอะไรครับ
เออผมเป็นคนอ่าทุกที่
ประประเทศยังยังนึกไม่ออกเลยครับผม
นึกไม่ออกเลยตอนนี้ประกันครอบคลุม
ประกันชั้นหนึ่งครอบคลุม
ครอบคลุมเลยคือเขาเรียกว่าเบี้ยประกันอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนบาท
อ๋อครอบคลุมทั้งตัวรถทั้งแบตเตอรี่พร้อมเลย
ใช่ทั้งต้นใช่เลยหนึ่งปี
อืม แล้วมี maintenance ฟรี maintenance ที่เป็นแบบประกันตัวรถ
ประกันตัวรถ
ประกันพวกชิ้นส่วนเสียหายต่างๆอีกต่างหากอีกแปดปีด้วย
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โหมันก็
เป็นไง
ตัดความกังวลไปได้เยอะนะ
ใช่เยอะมาก
ค่าล้านกว่าๆเบี้ยก็
อ่าล้านนิดๆเอง อันนี้คือ
อืม
ราคามันจะมีตัว สองรุ่นเป็นรุ่นเดียวกันนี่แหละแต่แค่เขาเรียกว่ามันต่างกันที่กิโล
อืม
อ่ากิโลอันนี้
กิโลที่วิ่งได้
ใช่ที่วิ่งได้ของผมวิ่งได้สี่ร้อยแปดสิบ
อันนี้คือตัวท็อปเลย
ใช่ตัวท็อป
อ๋อ
แต่อีกอันหนึ่งก็จะเป็นวิ่งได้สี่ร้อย
ก็แปลว่าราคาตามที่แบตเขาใส่มา
อ่าใช่ครับแต่แค่ต่างแค่แสนเดียวเอง
อืม
วันนี้ถ้าถามว่าเราจะใช้งานเนี่ย
อืม
ผมว่าอย่างน้อยแปดปีเนี่ยคุ้มมากๆแล้วนะเราประหยัดไปเยอะแล้วนะถ้ามองในแง่แบบอ่า
อืม เยอะนะเยอะนะ
แค่เดือนเดียวคุ้มแล้วพี่
สมมุติว่าเดือนหนึ่งเราประหยัดได้สักเดือนละแปดพัน
ใช่ อ่า
เอ่อปีหนึ่งเราประหยัดไปเกือบแสน แปดปีเราประหยัดไปแปดแสนนะเนี่ย
เป็นไง
คิดแบบเร็วๆง่ายๆนะ
เออ เนี่ยคือถ้าสมมติไม่ต้องไปหวังว่าเราจะขายได้เท่าไหร่ราคาตกไหมผมว่าแค่แปดปีเนี่ยใช้คุ้มใช่
ราคาตกไหมอะไร ที่คุณประหยัดมาน่ะมันก็ถือว่าคุ้มแล้วใช่ไหม
คุ้มมากๆแล้ว
แปดพันเอาไปส่งบ้านได้ เช่น
เออ
เออ
โครงการอะไรนะ
โครงการ
โครงการ
อะไรนะ
อะไรนะ
เดอะพีคครับผมโอ้ยบอกแล้ว
เออ
ราคา แปดพัน ก็ส่งบ้านได้เพราะโครงการนี้ราคาดีบ้านดีฟังก์ชันดีทุกอย่างดีไซน์ดีหมดเลย
เออ ขายอีกแล้ว
ขายโอ้ขอหน่อยขอหน่อยผมขอหน่อยช่วงนี้บ้านใกล้เสร็จแล้วผมบอกเลยว่าถ้าบ้านเสร็จเมื่อไหร่นะ
เออ อืม
ใครที่ไม่มาซื้อไม่มาจองนะโคตรพลาด
งอน สำหรับโครงการเดอะพีซนะครับติดตามรายละเอียดได้ที่เอ่อ
ครับ
Facebook นะเนรมิตเอสเตท
Facebook ใช่เป็นคง
อืมในนั้นก็จะมีแบบอัปเดตหน้างานให้ดูนะครับแล้วก็ตัวบ้านน่าเสร็จมาปลายปีนี้
ใช่ปลายปีนี้
ตอนนี้เปิด presale
ตอนนี้เปิด presale อยู่ราคาอยู่ที่
อืม สามจุด
หกเก้า
หกเก้า อืม
อา
เหลืออ่ยู่ห้าหลังแล้ว
ใช่บอกเลยต้องรีบมานะพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ตารางเมตรเลยนะบอกเลยว่าโคตรกว้าง บอกเลยนะแล้วก็วันนี้ผมซื้อรถไฟฟ้าผมไม่เคยกลัวเลยเพราะบ้านที่ผมขายเนี่ย
อ่า เฮ้ย
มีที่ชาร์จไฟรถไฟฟ้าด้วยนะ
คือเราเตรียมจุดปลั๊กไฟไว้ให้เขา
อันน่าเตรียมเลยเตรียมไว้เลย
ก็คือแปลว่าขออะไรไฟสำหรับรองรับเรียบร้อยมาถึงซื้อไอ้นี่มาซื้อรถมา
เรียบร้อย รองรับเรียบร้อย มีรถไฟฟ้าไม่ต้องห่วง
ทีมรถไฟฟ้าเขามาติดปลั๊กไฟให้เสียบชาร์จหน้าบ้านได้เลย
ปุ๊บปั๊บ เรียบร้อยได้เลย
อันนี้ก็เป็นการเขาเรียกว่าคิดเผื่อลูกค้า
ใช่เพื่ออนาคตไงเดี๋ยวปีหน้า
อ่าตอบโจทย์คนรุ่นใหม่
อันน่า